เออนี่หลวงพี่คนนี้ฮะหลวงพี่รูปนี้ฮะสุดยอดจริงๆฮะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับตำรวจที่สภ.บ้านด่านนะจังหวัดบุรีรัมย์เขารับแจ้งจากชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาไปล้อมกุฏิพระฮะที่วัดบ้านปราสาทครับที่อำเภอบ้านด่านนั่นแหละหลังจากที่ได้ยินเสียงนะครับพระเนี่ยเมาและอาละวาดนะฮะแล้วก็ อยู่ในกุฏิแต่เข้าไม่ได้ไง
อ่า
ก็เลยไปตามตำรวจตามนายกเทศมนตรีตำบลปราสาทครับเนี่ยคุณสมบัติโยงรำนะกำนันแดงกำนันประสงค์โพแดงก็มามาถึงฮะ กุฏิเนี่ยล็อกอยู่ประตูล็อกอยู่เคาะก็ไม่มีเสียงตอบฮะ
ครับ
ทางท่านเทศมนตรีนายกเนี่ยฮะก็เลยพาเดินรอบกุฏิปรากฏว่าหลังกุฏิหน้าต่างไม่ได้ล็อกฮะก็เลยให้ให้ทีมงานเนี่ยตำรวจกรมการปกครองต่างๆเนี่ยปีนเข้าไปตรวจสอบโอ้โหโป๊ะแตกฮะ
อืม
พบหลวงพี่ลื่นนะ
ลื่น
หลวงพี่ลื่น
ลื่น ลื่นสมชื่อ
หลวงพี่ลื่นนะพระประทีปชเวิงรำนะฮะอายุสี่สิบสี่ปีฮะหลวงพี่ลื่นสภาพนอนไม่ได้สติฮะอยู่ข้างขวดเบียร์สองขวดนะครับนี่ฮะ
ดู ดู
ตำรวจก็เลยไปปลุกฮะหลวงพี่ลื่นทำไงไหมตื่นเข้ามาด้วยความมึนงงแล้วพูดจาถามว่าอ้าวมาทำอะไรกันนะเยอะแยะเนี่ยปรากฏว่า หลวงพี่ลื่นก็เลยสารภาพรับสารภาพแบบอ้อแอ้บอกว่าอ๋อ ก็ที่เป็นงี้เพราะว่าดื่มเบียร์ไปสองขวด แต่ไม่ได้ดื่มทุกวันนะโยมนะวันไหนอยากดื่มก็ให้ทีมงานไปซื้อมาเนี่ยฮะแล้วก็มาแอบดื่มในกุฏิไงเพราะว่ากลัวจะเสียภาพลักษณ์ <laughs> หลวงพี่ลื่น หลวงพี่ลื่นก็เลยถูกเป่าแอลกอฮอล์ปรากฏว่าสูงถึงสองร้อย หกสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับนี่ฮะตำรวจก็เลยพาไปจับสึกเรียบร้อยครับพอจับสึกเนี่ยฮะ นี่ครับ ทางหลวงพี่ลื่นก็เลยบอกนะบอกว่าส่วนตัวก็ไม่ได้ดื่มทุกครั้งหรอกนะ
อืม
จะดื่มเฉพาะมีองค์เทพเข้ามาสิง
อืม
อืม
เขาบอกงี้ไงแล้วส่วนใหญ่เนี่ยองค์เทพมักจะมาสิงตอนช่วงเย็นเป็นประจำเลย
อืม
<laughs> โถูกกูเลยสงสัยจะตกลงหลวงพี่ชื่นชื่นจริงๆหรือว่าเป็นฉายาไปเนี่ย
แม่
สิงตอนเย็นประจำ
ตรงเป็น
เออ
ใช่ไหม
สิงเป็นเวลา
สิงเป็นเวลา
เออ
ไม่
เช้าเช้ากับเพลนี่ไม่สิงไง
ก็ ไม่ได้ถามว่าเป็นสิงห์หรือลีโอ
<laughs>